สวัสดีด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานตอนนี้กลับมารวมแก๊งกันอีกแล้วนะครับ ก็กับแคหลินปิงนะครับ และเกม PB นะครับผม ใครที่พบเจอกับแคนนี้แล้วคิดว่าพวกเราโปรนะครับ ก็ชมกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ถ่ายกันให้เห็นกันไปเลยนะมันรู้กันไปเลย เชิญชมครับผม
ไอ้ทองรัวจังไว้สัตว์
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยมาเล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 ยยาวมาเลยยาว
โดดไอ้เต่าโดดไอ้เต่าโดดไอ้กันนี้ต้องออกมาอย่าเสือก
เฮ้ยบาเลตบาเลตมา
เฮ้ยเส้นอ่ะโอ้โห
ไม่ต้องไม่ต้องถอย
กลางเข้าแล้วกลางเข้าแล้ว
เออแค่นั้นแหละ
ทำไมมันมีคนนึงมันยิงกูก่อนเลยอะเมื่อกี้ฮะ
มันโปคนนั้นอ่ะ
แต่ผู้หญิงคนเนี้ยชื่ออะไรอะไม่ได้มองชื่ออะ
คอมแบ็ค
จิกลิตจิกลิต
คอมแบ็คชื่อคอมแบ็คไอ้สัตว์
ไม่มีใครอยู่ดีเลยอ่ะ
Bomb has been planted.
ตายหมดแล้วเพื่อนเราอ่ะ
มันเหลือหนึ่งอ่ะ
ไอบอดี้อ่ะ
อยู่บีบาร์โค้ด
นี่ไงโอ๊ตปาระเบิดไปแล้วโอ๊ตโชว์หน่อยโอ๊ตโชว์หน่อยขอเด็ดๆโอ๊ตเด็ดๆโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตว่าไงโอ๊ตตัวซ้ายโอ๊ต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 
เราสายนินจา
แตกแล้วโอ๊ตจะแตกแล้ว
เออมันสายนินจามันอย่างนี้แหละ
แค่นั้นแหละ
ไปได้นะเมื่อกี้มันแก้ได้นะ
Bomb exploded.
พี่จะแก้ได้ไม่แก้แต่มันปาควันไม่หมดปิดไม่หมด
Mission fail.
ไม่เชื่อสายตากูอะกูไว้
Okay, let's go.
เมื่อกี้
เอาเบียร์ร้องโปเลยดูดิ
ไม่ใช่กูพิมพ์กับมัน
เอาไอ้เต่าพิมพ์คุยกับมัน
มันมีคนนึงอะเมื่อกี้ยิงเหนือไอ้มันยิงก่อนเลยมันยิงแต่มันยิง
เบียร์มันร้องโปอ่ะ
บอกว่าเต่าพิมพ์คุยกับมันไม่ได้ยิน
โอริโอมา
โดนระเบิดโดน
Headshot.
เฮ้ยมาแล้วแล้วกู
ยิงดิยิงดิยิงมันไอ้เหี้ยดีไป
เฮ้ยมาเลย
Chain headshot.
เหี้ยยิงตั้งนานไม่ตาย
เต่าโอ้โหเต่าเต่ายิงหลังมันดิโอ้โห
ไม่โดนเลยนึง
เต่าไม่ค่อยอ่อนเลยดูดิ
เต่าถ้ามึงอยากชนะมึงบอกให้เลย มึงเล่นกลางๆไอ้เหี้ยมึงต้องทำให้เพื่อนด้วยไปต่อไอ้เหี้ย
เอาอาร์คมาแลกกินแค่นั้นแหละ
เต่าแม่งยิงหลังไม่โดนนะเหี้ยเสียใจชิบหาย
อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่ไหน
ดีบักอะ
เราไม่ cover
Bomb has been planted.
เต่าแม่งกูยืนบวกอยู่ตั้งนานเต่าไม่ยิงหลังแต่แรก
เต่ามึงให้มันเดินดีเวลากูตายมันก็ค่อยเข้าไปดิมึงไปดูห้องบีห้องบีทั้งสองคน
ถ้ามึงยืนบีบักนะเมื่อกี้ได้คิวแล้ว
ไม่โดนว่ะ
อุ้ยอุ้ยบอกด้วย
เพื่อนมาขวาได้
หน้ากากมันที่หน้ากากรุน
ไปดิไปดิ โอ้
เฮียดูสวนก่อนไอ้สัส
มึงไปเอาตัวให้เขายิงมันก็หลบหลังกล้องดิ เดี๋ยวแง้มตัวไปเขายิงอย่างนี้เลย
All right, let's move out.
อะไร
อะไร
ยิงแค่เรา
มายืนให้ดูปาล์มกลางอ่ะ
Fire in the hole!
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ที่เดิมทำไมวะ
เก็บของตัว
ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วกูไปยืนยังไงมึงไปยืนมาอีกที่เดิมอ่ะ
Headshot.
ว่าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่ทุกงานเลยนะ
ตีไฟใคร
ที่เดิมไม่ได้
ตีไฟใคร
โอ้
ไปเลยบี
มันมีระเบิดอยู่หัว
ไปเลยบีบ้าบนระวัง มาแล้วมาแล้วโอ๊ตมาแล้วหลังมึง
สรุปจะบีบักหรือบีบนเลยแต่มึงพูดรวมกันทำไม
ตัวนึงอยู่ในห้องบีอ่ะโอ๊ต
บีบักบนก็มา
มีเหี้ยอีแตกไว้สัตว์
เนี่ยอยู่แท่นอยู่แท่นอยู่แท่น เอาเองเอา
แป๊บนึงกูกำลังดูซัมเดอร์วอลอยู่โทษโทษโทษ
เต่าไปยืนบีล็อกเหมือนเดิมเต่า
มีบั๊กใช่ไหมโอเค
Okay, let's go.
ปาล์มเขายืนมีบั๊กว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ ไม่ใช่
คอยดิถ้ากูตายมึงค่อยลงมา
โอเคเอาตามแผนเดิมไหม
เดิมเต่าที่เราเดินเจอกัน
Fire in the hole!
รอบนึงมันใช้นี่
ไอ้
โทษ
ทำไม
แท่นแท่นแท่น
เฮ้ยโอ๊ตมาแล้วโอ๊ต
เหี้ยกูเหลือ12แล้วเนี่ย
Headshot. Chain headshot.
โอ้โห
ห้องเอห้องเอ ห้องเอ
เฮ้ยยังมีคนอยู่นี่อยู่เลยอ่ะ
ไหนอ๋อไหน
ไม่ใช่อยู่ห้องเอเว้ยอยู่ฐานมันน่ะ ฐานมันคนนึง
เอาไปพี่เอาไป
กะทิยิงเอาเรื่องว่ะ
กลัวนี่
ไอ้เหี้ยใส่ไม่ผิดไอ้สัส
นี่มันพี่กะทิ
All right, let's move out.
อะไรพาไปส่งอะไร ไปแล้ว
กูไม่อยากยืนตรงนี้เลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ติดขอบอีกโอ้
Fire in the hole!
งงเลย
Fire in the hole!
แตก อุ้ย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 
แล้วเนี่ย
เห็นเป็นเส้นเลยไม่เห็นเหรอ
วางไปแท่งได้เลย
เฮ้ยมันโยนรีไฟมามันโยนรีไฟมาระวัง
มันล่อให้เราก็มี
เฮ้ยรีไฟสองลูกเลย
อ๋อเย่
เดี๋ยวคนมันเนี่ย เรียบเลย
กลางเสาลูกสอง
แตกกลางแตก
สะพานอ่ะอยู่บนสะพาน
สวย
ดูยังมีฟามันมีฟามาเร็ว
มีบาเลตคนหนึ่งกับซองคนหนึ่งไม่ใช่บาเลต
เฮ้ยโอ้โห
ซองแท่นสองแท่นสองแท่น
สองแท่น
เอ้า
สะพาน
ตอนแท่
ต่อไปโดดแท่นต่อไปโดดแท่นเดี๋ยวจะเอง
เฮ้ยบาเลตอยู่ตรงนู้นน่ะ
รู้ไปแล้ว
สะพาน
คือระเบียงของ
บีบนบีบน
บาเลตหนึ่งบาเลต
แท่นแท่นแท่น
เสามันดักอยู่นะเสา
รอมันเดินมาตรงแท่นน่ะรอ
เขาบอกว่ามันลงแท่น
เฮ้ยบีบนเอ้า เต่ามองอะไรอยู่วะ
ก็มองลงช่องนั้นไง มันไม่มาจากยาวขึ้นบนเหรอ
ไม่ใช่มันเดินมาจากห้องนั่นแหละเดินมาจากรูที่มึงมอง
เอ้าทำไมกูเล็งไม่เจออ่ะ
บาเลตสาหัสแล้ว
มึงก็จะคุยว่าไอ้เหี้ยโทษทีว่ะ
บาเลตสาหัสแล้ว
อยู่ที่เดิมเลยว่า
Bomb has been planted.
เฮ้ยวาง
เฮ้ยนี่ชนะแล้วไอ้เจ้ายิงเลย
โอ้ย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 
เหี้ย
ต้องยิงด้วย
อู้
อ้าว
ไอ้เหี้ยเดินผ่านทั้งนั้น
ดูชื่อด้วยความเล่นฟีฟ่ามาไม่ใช่ซีวิลอส
น้องมัน
Okay,
น้องมัน
คือไงตระกูลนี้มันจะเก่ง
เล่นซองแม่งนึกว่าเข้มมาโยนมาดิซองมาดิ กูโยนซองมาหน่อย
มันไม่ชอบระเบิดยัดแล้วแม่งก็วิ่งเข้ามาหัวระเบิด
ตายแล้วเนี้ย3-1 3-1 3-1
หันระเบิด
เปิด
ยาวมี
Fire in the hole!
โอ้แล้วเบิร์
Fire in the hole!
Headshot.
สวยสวย ยาวยาว
เดียว
ยาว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 
A point! ถีบแม่งเลย
เออเดี๋ยวมันต้องโหดอย่างนี้
อยากซองครัวไว้น้องซองครัว
ไอ้สัตว์นึกว่ากะทิจะวิ่งไปนินจาไอ้เหี้ย
กูก็จะทำแล้วแหละ
Okay, let's go.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ไประวังระเบิดระวังมันโดดระวังมันโดด
มาอย่างนั้น
Fire in the hole!
มาแล้วระเบิดเริ่มมาแล้วระเบิดก็มาเฮ้ยสองสามโอ้โหเต็มเลย
เขียวเต็มเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
บีบอลมาแล้วบีบอลมาแล้วบีบอลมาแล้ว
Fire in the hole!
บีบอลมาแล้ว
มันไม่กล้าลงไปเลยกลางสองกลางสองกลางเหลือหนึ่งกลางยังอยู่หนึ่งกลางอีกหนึ่ง
สวยสวยสวย
เออห้องบีห้องบีบีบอลบีบอลบีบอลไปเลยอยู่บีบอลเข้าไปก่อนยังไม่ถึงหรอก
เฮ้ยยังไงวะยังไงวะ
ดักไม่ดีกว่าไม่ต้องไล่หรอกนี่ไงว่าแล้วดักไม่ดีกว่า
หาหายกระโดดยิง
อะไรอะไร
ขึ้นไปบีแล้วขึ้นไปบีแล้ว
ชัดหลอนเลย ระวังดูบีขวาไว้ดูบีขวาไว้
ว่าเหี้ยเอกตายตัว
มันเล็งกูว่าเอกมันเล็งเอกอยู่อะเอาดิถ้ามันเล็งอยู่ก็ต้องโปแน่นอนเลย
ไม่เข้าอ่ะไอ้มีคนเดิน
เสียงมาเสียงมา
เสียงชัดเปล่า
เนี่ยมาฝั่งเนี่ยเสียงชัด
เสียงทัดย่องอยู่นะ
ไม่แหละอยู่มากกูอยู่มาก
ทัดไปอยู่ตรงมุมนี้เดี๋ยวดูให้
อยู่มาก
บีบอล
บีทัดบี
บีเลยไปเลย
Bomb has been planted.
ไอ้บ้านเลยอยู่ในห้อง
พึ่มเดี๋ยวล่วงเลยนะ
ตาตายตาตาย
ฮึมยังโอ้ไม่เจ็บกว่าทุกตัว
กลับไปเล่นฟีฟ่าไอ้ที่เนี่ยมันกลับไปเล่นฟีฟ่านะโอ้
ไล่มันกลับเล่น
เล่นใน
Okay, let's go.
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้ยกูจำได้ว่าซองผมน้อย
Fire in the hole!
ระเบิดลูกแรกสองลูกสามลูกมาแล้ว
Fire in the hole!
มาโค้ดมาโค้ด มาโค้ด เยอะด้วยเยอะด้วยบอกเลย แตกหมด
ถามบอกว่าเยอะไม่เยอะเดินผ่านมาช่วย
บีเยอะบี
เอ้ยกลางกลางกลางเอก
กลางแตกกลางแตก
บีกลางเยอะ
กลางเข้าสองกลางเข้าสอง
Headshot.
ทัดดูกลาง
ไอ้มาได้ตัวหนึ่งมาได้ตัวหนึ่งสาหัสมาได้ตัวหนึ่ง
มีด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 
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
เฮียปาเลต
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
Double kill.
แตกเหลือยางเฮ้ย
เอามีดเอามีดมีดอุ้ยเฮีย
อ้าว
โอ้โห
เออดีมาก
แม่งเล็งเพลินเลยสัตว์
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
สองเจ็ดไอ้ สัส
Okay, let's go.
โคตรมันเลยที่เกมนี้สัตว์
โอ้โหแม่งสูสีอย่างงี้แล้วแบบแม่งมันดีเลย
กันดีๆนะเว้ยเกมสุดท้ายแล้ว
เย่ทำแค่กันดีนะเว้ยสุดท้ายแหละ
ก็มันเข้าเอไวว่ะสุดท้าย
Fire in the hole!
มาแล้ว
โอ้แตกว่ะเฮียสามนัดแตก
เอ
พี่เหลือ19ทำไงดี
เยอะแค่เยอะสาม
Headshot.
เฮ้ยเฮ้ยแทนเต็มเลยแทนเต็ม
โอ้ยเยอะมาก
เหลือ 16ไอ้สัส
เลย
สวยเต๋าโอ้ยจวงตายสวยเต๋าอยู่แท่น
Bomb has been planted.
เอแล้วเข้าเอหมดแล้ว บาเลตอยู่ตรงกลางอ่ะ
กลางมาเล่นกลางมาเล่นห้องเอห้องเอห้องเอ
บาเลตอยู่ตรงประตูอ่ะ
ห้องเอตัวหนึ่งแท่น
ห้องเอห้องเอ
ยิงไหม
ห้องเอห้องเอห้องเอ
หลัง
กลางเขียว
หลัง
สวยหลังไอ้สัส
ยี่กูแม่งยิงไม่โดนอ่ะโหอะไรวะ
สวย
ฟันดิเออ
ตีดิกูเออแก้ดิ
แย่ฟันไปดิชนะว่ะ ไอ้ยผมข้าวนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
แค่นั้นแหละ
เล่นไปก่อนได้ปะ
เฮ้ยกำลังมานี่อย่าไม่ต้องกดต่อ
Bomb defused.
ไอ้สัตว์พ่อกลับมามีข้าวแดกทำไง
Win.
เออกิน
เหี้ย